สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็นำมาเพิ่มในเนื้อหาส่วนที่ครูได้ออกข้อสอบไปในข้อเขียนนะครับ อันนี้ ก็ได้พูดกับพวกเราในห้องแล้วนะครับ แล้วก็ส่งวิดีโอให้ดูแล้วเกี่ยวกับการหาค่า ของมุมนะครับ ค่าของอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม 30 องศา 45 องศา และ 60 องศา ช่วงนี้เราอาจจะไม่มีเวลาทบทวนนะครับ แต่ว่าบอกข่าวดีก็คือเราได้สอบออนไลน์เนาะ สอบออนไลน์ต้องบริหารเวลาจัดการให้ดีๆนะครับ รอบนี้ใช้เวลาแค่ 45 นาทีบวกลบ 5 นาที นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ เด็กๆ ใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็เช็คชื่อในไลฟ์สดนะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ถือว่าเป็นเช็คชั่วโมงเรียนให้กับพวกเรา เนาะ โอเค มุม 30 องศาอย่างที่ครูบอกนะครับ ก็ใช้นิ้วชี้นะครับ เป็น 30 องศา นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางเนี่ยจะเป็น 45 องศา แล้วก็นิ้วนางเนี่ยจะเป็น 60 องศา ครูบอกไว้เสมอว่า นิ้วข้างบนเนี่ย ให้เป็นค่าไซน์ที่เหลือข้างบน ส่วนที่เหลือข้างล่างนะครับ ให้มันเป็นค่าคอส เพราะว่าเวลาไซน์ส่วนคอสนะครับไซน์ส่วนคอสมันจะเท่ากับแทน เราจะได้ค่าแทน ทันทีนะครับค่าแทนทันทีอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดมันส่วนด้วย square root แต่ถ้ามันเป็น1อ่ะ root 1ก็มีค่าเท่ากับ1นะครับเด็กๆ แล้วก็ทั้งหมดส่วนด้วย2จำไว้เสมอพึงระลึกไว้ เพราะฉะนั้นถ้าครูใช้ ค่าแรกเลยไซน์30 องศา แสดงว่าไซน์30 องศาเนี่ยเด็กๆไซน์30 องศาพับนิ้วชี้ไป พับนิ้วเนี้ยไป นิ้วที่เหลือข้างบนจะเหลือ1นิ้ว และนิ้วที่เหลือ ข้างบน และนิ้วที่เหลือข้างล่างจะเหลือ1 2 3 นิ้ว 3 นิ้ว ค่าข้างล่างคือค่าของ คอส ค่าข้างบนคือค่าของไซน์ดังนั้นไซน์30ครับเด็กๆไซน์30จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 2มาจากไหน มาจากตรงนี้นะครับ ส่วน2แล้ว คอส30ละครูคอส30ก็ คอส30นิ้วข้างล่างเหลือกี่นิ้ว พับนิ้วนี้นะพับนิ้ว30เหลือ1 2 3นิ้วข้างล่างเป็นค่าของคอสเพราะฉะนั้นก็จะเป็น รูท3ส่วน2รูท3ส่วน2เมื่อมีไซน์มีคอสก็ต้องมีแทนนะครับ มีไซน์มีคอสก็ต้องมีแทน แทน ล่ะครับครู แทนก็คือ เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะ ไซน์ส่วนคอสใช่ไหมครับถ้าพับนี้ปุ๊บ ข้างบนจะเหลือ1นิ้วข้างล่างจะเหลือ3นิ้ว1 2 3เหลือ3นิ้วเพราะฉะนั้นค่าแทนก็จะเป็น1ส่วนรูท3นะครับ1ส่วนรูท3วิธีการ ปกติเขาไม่ต้องการให้ข้างล่างตัวส่วนเนี่ยติดรูทก็จะ คูณด้วยรูท3ทั้งเศษและส่วนมันก็จะได้รูท3ส่วน3นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะไปกันต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครูขอข้ามเป็น60ก่อนนะครูขอข้ามเป็น60ไซน์60ครับเด็กๆถ้าใครจำได้ ความสัมพันธ์ ครูจำได้ว่าครูทำวิดีโอให้ถ้าใครจำได้ความสัมพันธ์เนี่ย cos A เนี่ยมันจะเท่ากับไซน์90ลบ A แล้วมันก็คือไซน์ B ไซน์ B A คือกำหนดเป็นมุมอะไรสักอย่างนะครับเราจะเป็น cos เซตาก็ได้นะม.5 เนี่ย cos เซตานี่ก็เซตาไซน์เซตา โอเคนะแต่ว่าในม.3 เนี่ยขอกำหนดเป็นชื่อนะครับเป็น cos A แล้วกัน cos A แล้วก็ B นะครับเพราะฉะนั้นถ้า cos 30 องศา มันก็จะต้องเท่ากับ 90 ลบกับ 30 เท่ากับ sin 60 องศา ถ้าอธิบายง่ายๆเด็กๆครับค่า cos กับค่า sin มีความสัมพันธ์กันโดยที่มุม มันจะต้องบวกกันได้ 90 เช่น ถ้า cos 53 มันก็จะต้องเท่ากับ sin 37 แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมถือว่าครูย้ำแล้วนะถ้า cos 53 มันก็ต้องเท่ากับ sin 37 ทำไมครูก็นี่ครับ53 บวกกับ 37 ได้ 90 องศา ตั้งใจดูนะ 90 องศาทำไงก็ได้ให้ค่า sin กับค่า cos เนี่ยมีความสัมพันธ์กันก็คือรวมกันแล้วได้ 90 องศาเพราะฉะนั้นครูยกยอดเลยนะ ครูไม่สอนโดยการใช้มือละ ครูยกยอดถ้าเราจำแค่มุม 30 องศา sin 60 ก็ต้องเท่ากับตรงนี้ครับ ตอบเลย รูท3ส่วน2อ่ะมาเช็คมือก็ได้เช็คมือ มือคือนิ้วนาง 60 เห็นไหมค่าไซน์คือนิ้วที่เหลืออยู่ข้างบนนิ้วที่เหลือข้างบนคือ 1 2 3ไหมครับรูท3แล้วก็ส่วนด้วย 2 เห็นไหมต่อไป นะครับ ต่อไป cos 60 cos 60 ก็ต้องสัมพันธ์กับ sin 30 ครับ ก็จะเป็น1ส่วน2แล้วก็แทน 60 จะเท่ากับอันนี้ต้องใช้มือละแทน 60 มุม 60 นี้ข้างบนเหลือ 3 ข้างล่างเหลือ 1 นะครับก็จะเป็นรูท3แค่รูท3ส่วน1 ก็รูท3เฉยๆนะครับ ต่อไป อาจจะไปเร็วหน่อยแต่ว่าให้เรามาหมั่นทบทวนนะครับหมั่นทบทวน ค่า 45 ละ ไซน์ 45 45 จะง่ายสุดจำง่ายนะครับไซน์ 45 ตรงกลางเลยเหลือ 2 2 นิ้วส่วน 2 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น รูท2ส่วน2รูท2ส่วน2ครับแล้วก็ cos 45 เท่ากับ cos 45 นิ้วที่เหลือข้างล่าง 1 2 2 นิ้วเหมือนกันก็จะเป็น รูท2ส่วน2เมื่อมัน เหมือนกันอะค่าทั้ง cos และ sin เหมือนกันมัน ค่าแทนเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ครูขออนุญาตโยงมาตรงนี้นะ ความเป็นจริงให้เราดู 45 นะ แทน 45 มันก็คือค่า sin 45 ส่วนด้วยค่า cos 45 เพราะฉะนั้น sin ก็คือรูท2ส่วน2ทั้งหมดส่วนด้วยรูท2ส่วน2ก็จะเป็นรูท2ส่วน2กับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณ2ส่วนรูท2ตัดครับตัดตัดตัดเหลือ1เพราะฉะนั้นแทน45ก็เหลือ1คราวนี้เรามาดูค่า ใช่ไหมมันเหลือ2นิ้วเหลือ2นิ้ว2ส่วน2ก็มีค่าเท่ากับ1อันนี้แบบลัดนะครับแบบลัด โอเคเมื่อเราเข้าใจค่า กันเรียบร้อยแล้วครูอาจจะไปไวหน่อยแต่ว่ามันเป็นเทคนิคที่เราจะต้องไป ทำความเข้าใจนะครับใช้มือหรือว่า ใช้การจำเนาะ การจำโอเคอ่ะมาลองฝึกดูนะครับข้อ1เลยข้อ1นี้ เบเบแทน30แทน30อ่ะพับนิ้วชี้ ก็จะ1ส่วนรูท3 1ส่วนรูท3ส่วนด้วย cos 60พับนิ้วนาง cos คือนิ้วที่เหลือข้างล่าง1ส่วน2นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ1ส่วนรูท3คูณกับ2ส่วน1เท่ากับ2ส่วนรูท3ถ้าในช้อยไม่มีก็ต้องคอนจูเกตทั้ง เศษและส่วนก็จะได้ รูท2รูท3ส่วนด้วย3เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้น ใครเสร็จตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าในช้อยมันไม่มีอ่ะเราต้องรู้นะว่าเขาไม่นิยมให้ตัวส่วนอ่ะมันติด square root นะครับก็ต้องจัดการ ข้อ2ทำไมครูไปเร็วจัง ไซน์30เด็กๆใช้มือข้างใดข้างหนึ่งคิดตามไซน์30พับนิ้วชี้ พับนิ้วชี้นะตามครูพับนิ้วชี้ไซน์คือนิ้วที่เหลืออยู่ข้างบนก็คือนิ้วโป้งเนี่ยเหลือ1นิ้วก็จะเป็น1ส่วน2 การที่มันติดกันก็คือการคูณ cos 60เปลี่ยนละ เป็นนิ้วนางแล้ว พับนิ้วนางเด็กๆเด็กๆครับ พับนิ้วนาง cos 60พับนิ้วนาง เพราะฉะนั้นนิ้วนาง cos คือนิ้วที่เหลืออยู่ข้างล่าง1นิ้ว1ส่วน2ทำตามครูไปนะครับทำตามครูไป ต่อไป cos 45โอ้โหอันนี้ง่ายเลยเมื่อกี้นี้ cos 45 cos คือนิ้วที่เหลืออยู่ข้างล่าง2นิ้ว นิ้วนางกับนิ้วก้อย ก็จะเป็นรูท2ส่วนด้วย2ลบกับแทน45แทน45ข้างบนก็เหลือ2ไซน์เนี่ย ข้างล่างก็เหลือ2เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1โอเค จัดการกันนะครับ มันก็จะเป็น1ส่วน4ส่วนด้วย ข้างล่างขออนุญาต เรารู้อยู่แล้วเนาะ บวกลบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เพราะฉะนั้น คุณไขว้ ถ้าคุณไขว้ก็ จะเป็น รูท2ลบ2ส่วนด้วย2ใช่ไหม ใช่นะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน4คูณกับ2ส่วนด้วย รูท2ลบ2นะครับ อะไรตัดได้ตัด ตัด ตัด เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ1ส่วน2คูณกับรูท2ลบ2นะครับ ถ้ามีช้อยก็กา ถ้าไม่มีก็คือเอา2คูณเข้าไปก็จะเป็น1ส่วน2รูท2ลบ4แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะ ไปกันต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา cos 45โอ้ยง่าย มุม45องศา มีอยู่ค่าเดียว cos 45นิ้วที่เหลืออยู่ข้างล่างก็คือ พับนิ้วชี้นะครับ มุม45นิ้วขออภัยนิ้วกลาง 45แสดงว่า cos คือค่าที่อยู่ข้างล่าง นิ้วที่เหลืออยู่ข้างล่างเหลือ2นิ้วก็จะต้องเป็น แป๊บนึงนะครับปากกาหัวรุด ก็ต้องเป็น รูท2ส่วน2ส่วนด้วยนะครับแทน45แทนง่ายๆเลย1ลบกับ ไซน์60พับนิ้วนาง60ไซน์คือนิ้วที่เหลืออยู่ข้างบนเหลือนิ้วโป้ง นิ้ว ชี้นิ้วกลางก็จะต้องเป็นรูท3ส่วน2ข้างล่างต้องจัดการครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก็จะเป็น รูท2ส่วน2ทั้งหมดขออภัยหารด้วย2ลบรูท3ส่วนด้วย2นะครับ การหารเศษส่วนก็ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนก็จะได้แบบนี้ อะไรตัดได้ตัดครับตัดตัด ต่อ root 2ส่วนด้วย2ลบ root 3มาถึงตรงนี้ข้างล่างอ่ะเด็กๆข้างล่างนะครับ ครูเสริมไปนะเป็นถือว่าเป็นเทคนิคนะ เขาเรียกว่าเทคนิค ทำให้มันเป็นผลต่างกำลังสองครับผลต่างกำลังสองคืออะไรมาอีกแล้วครูมันมายังไงนะครับมันก็คล้ายๆกับ conjugate ไม่ใช่คล้ายใช่เลยนะครับให้เป็น2บวก root 3ส่วนด้วย2บวก root 3โอเคนะก็คือ พยายามทำให้ข้างล่างเนี่ย มันเทคนิค conjugate อ่ะมันคือผลต่างกำลังสองแล้วเนี่ยเด็กๆตัวหน้าก็เหมือนกันตัวหลังก็เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมันยกกำลังสองแล้ว square root ก็หายไปแล้วก็บวกลบเลขกันกึบกับเรียบร้อยเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ย อ่ะครูจัดรูปครูคูณเข้าไปเลยนะ มันจะเป็น2 root 2แล้วก็บวกด้วย square root 6นะครับเอา square root มาคูณกันก็คือ root 2คูณกับ root 3เหลือได้ root 6นะครับ หาร ด้วย2กำลังสองลบกับ root 3กำลังสองแบบนี้มันก็คือผลต่างกำลังสองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น2 root 2บวกกับ square root 6แล้วก็4ลบกับ3ข้อนี้ก็เลยตอบ2 root 2แล้วก็บวกกับ square root 6เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นที่ตรงนี้ เน้นย้ำอย่าลืมนะครับอย่าลืม โอเคไหมถ้าข้อเขียนเป็นแบบนี้ใครทำได้ถึงขั้นตอนนี้ก็มีคะแนนพิเศษเพิ่มนะครับจากเต็ม3ถ้าใครถึงตรงนี้ทำได้ตรงนี้ครูก็ให้คะแนนนะครับก็ให้คะแนน แต่ว่าเต็ม3อาจจะเหลือ2อย่างเงี้ย ใครทำตรงนี้ได้ก็เพิ่มเป็น3คะแนนนะครับ3คะแนนโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อ4ครูขออนุญาตให้เรากลับไปฝึกนะครับไปฝึกฝน ครูออกข้อเขียนข้อ1นะครับข้อเขียนข้อ1ข้อเขียนให้เราถ่ายรูป แล้วอัพไฟล์ส่ง เขียนรูปแต่ในข้อเขียนนั้นต้องมีชื่อสกุลของ ผู้ทำแบบทดสอบด้วยนะครับแล้วถ่ายรูปแทรกไฟล์ส่งถ้าแทรกไฟล์ส่งไม่ได้ ครูจะมีคำชี้แจงให้เรา add ไลน์ครูแล้วก็ส่งผ่านไลน์ครูมานะครับ อ่ะ อันสุดท้าย ทบทวนให้อีกครั้งนะครับ บางห้อง ครูทบทวนให้แล้วก็ดูเมื่อกี้นี้จบก็คือเสร็จเลยนะครับส่วนใครที่อยากทำความเข้าใจตรงนี้ก็ดูอีก เขาบอกว่าสามเหลี่ยม BTS นะครับที่มีมุม S เป็นมุมฉากเขาให้หา sin B sin B ไปกันรวดเร็ว sin B ท่องว่าอะไรครับ ข้ามฉาก ข้ามฉากนะครับก็คือข้าม B เพราะฉะนั้นข้ามมุม B ครับข้ามมุม B ก็คือด้าน TH ก็ต่อ TS ส่วนด้วยฉากข้ามมุมฉากอันนี้มุมฉากตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน BT BT นะครับ เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรมาก ต่อไปครับ cos B cos B ท่องว่าอะไรครับ ชิด ฉาก cos ท่องว่าชิด ฉาก ชิด B ชิดอะไร ชิด B เพราะฉะนั้นชิดมุม B ครับ ด้านที่ชิดมุม B ก็คือด้านนี้ BH BS นะครับ BS และด้านตรงข้ามมุมฉากก็เหมือนเดิม มีด้านเดียว BT BT โอเคไหมโอเคนะ โอเค อันสุดท้าย tan B tan B ท่องว่าอะไรครับ ข้ามจากชิดฉากข้ามชิด ข้ามชิด เพราะฉะนั้นมันข้ามอะไรชิดอะไร เราสนใจมุมอะไรครับ มุม B เพราะฉะนั้นมันก็ต้องข้าม B ชิด B จำไว้นะจำไว้อ่ะข้าม B นี่ไงครับ ด้าน TS TS และชิด B ก็คือ BS BS เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ง่ายแสนง่ายนะครับ ข้อสอบครู3ข้อข้อกาอ่ะ sin B เพราะฉะนั้นเวลาสอบก็คือให้เข้าใจเลยว่า sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดนะครับอ่ะคราวนี้เขาให้หา cosec t cosec t ครูถามก่อนว่า cosec เป็นส่วนกลับของอะไร cosec เป็นส่วนกลับของ sin t นะครับ sin t cosec เป็นส่วนกลับของ sin นะครับ แต่ข้อที่ครูทำให้ดูเนี่ย ครูสนใจมุม b เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา sin t ก่อนครับ sin t รอบนี้จะไม่เขียนแล้วนะ sin t โฟกัสที่มุม t sin ท่องว่าข้ามฉาก ข้ามมุม t ก็คือด้าน bs ครับ bs ฉากก็คือ tb เหมือนเดิม bt เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นส่วนกลับของมัน ก็จะได้ 1 คูณกับ bt ส่วนด้วย bs ก็จะได้เป็น bt ส่วนด้วย bs นั่นเอง โอเคไหมอ่ะ อันนี้คือครูสอนตามนิยามของมันนะ สอนตามนิยามของมัน แต่คราวนี้ sec ครูจะลองสอนแบบ เราเข้าใจแล้ว sec t แบบเข้าใจแล้ว sec t ก็ต้องเป็นส่วนกลับของอะไร เป็นส่วนกลับของ sin cos tan cosec sec cot เพราะฉะนั้นส่วนกลับของ cos t เราไปหา cos t ครับ cos t เท่ากับเท่าไหร่ cos ท่องว่า ชิดฉาก เพราะฉะนั้น cos ชิดก็คือ ts ส่วนด้วย bt เมื่อมันเป็นส่วนกลับใช่ไหมครับเด็กๆ เมื่อเราได้ cos t แล้วส่วนกลับก็จะตอบว่าดังนั้น sec t ก็จะเท่ากับ bt ส่วน ts ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเราครับเด็กๆ แต่ถ้าเราแม่นตรงนี้มันโอเคนะ มันจะทำให้เราจำเอกลักษณ์ของมันได้ตลอด แต่ถ้าเราแบบหา cos t ก่อน หา cos t มาได้ แล้วเรารู้ว่า sec เป็นส่วนกลับของ cos ก็มาตอบกับเศษส่วนกัน โอเคนะ อ่ะ cot t เท่ากับ 1 ส่วน tan t คราวนี้ทำแบบตามบทนิยามโอ้ยครูทำกลับไปกลับมาหนูงงหมดแล้วเนี่ย มันทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็คือส่วนกลับเท่ากับ 1 ส่วน tan t แทนท่องว่าอะไรข้ามชิดครับ แทนท่องว่าข้ามชิด ข้ามก็คือ bs ชิดก็ ts เพราะฉะนั้นก็คือ bs ส่วนด้วย ts อ่ะส่วนกลับก็จะเป็นครูขออนุญาตตอบเลยนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นคูณก็จะได้ ts ส่วนด้วย bs เสร็จสิ้นนะครับ อย่างรวดเร็วเนาะอ่ะอย่าลืมเช็คชื่อนะครับในไลฟ์สดนะครับ ในไลฟ์สดให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวครูนัดสอบน่าจะเป็นวันพฤหัสนี้นะครับ ครูจะนัดสอบน่าจะเป็นวันพฤหัสนี้นะครับพฤหัสบดี เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่ครูจะแจ้งให้อีกทีนึงนะครับ แจ้งให้อีกทีหนึ่งข้อสอบเป็นข้อกา10 ข้อ ข้อเขียน 2 ข้อ มีข้อพิเศษข้อหนึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ข้อพิเศษอย่างที่บอกถ่ายรูปที่ตัวเองทำแต่ต้องมีระบุชื่อสกุลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อัพไฟล์ส่งมา ถ้าอัพไม่ได้นะครับ ก็แอดไลน์ครูแล้วก็ส่งผ่านนะครับ ส่งผ่านไลน์โอเคเนาะอ่ะสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เจอเทคนิคพิเศษ ถ้าเราเจอเคสแบบนี้นะครับ ครูบอกว่าให้สร้างสามเหลี่ยมรอไว้เลย สามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะสามเหลี่ยมมุมฉาก เขาบอกว่าอะไรครับ sin x เท่ากับ3ส่วน5เพราะฉะนั้นมุม x มันต้องมีมุม x แหละ มุม x มุม x ค่า sin เราท่องว่าอะไรครับ sin เราท่องว่าข้ามฉากขอไข่เนี่ยข้ามฉาก เพราะฉะนั้นข้ามคือเลข3ตรงข้ามมุม x ก็คือ3ฉากคือเลข5ตรงข้ามมุมฉากคือ5ต่อไปครับ cos x cos x เราท่องว่าอะไรนะ cos x ท่องว่าชิดฉากชอช้างเนี่ยชิดฉาก เพราะฉะนั้นชิดคือเลข4ชิดฉากก็คือตรงนี้ครับ ชิดเลข4 5เขาถามอะไรครับ cos y แสดงว่าเรากำหนดให้เลยตรงนี้เป็นมุม y มุม y cos y cot y cot y cot คือส่วนกลับของอะไร ส่วนกลับของ tan นะครับ tan y ต้องไปหาครับว่า tan y มีค่าเท่าไหร่ tan y tan ท่องว่าอะไรครับ tan ท่องว่า ข้ามชิด ข้าม แล้วก็ชิด ข้ามแล้วก็ชิด ก็จะเป็น4ส่วน3มีสายเข้านะครับ4ส่วน3เพราะฉะนั้นกลับเศษเป็นส่วนครับเด็กๆกลับเศษเป็นส่วน1คูณกับ3ส่วน4ข้อนี้ก็เลยตอบ3ส่วน4นั่นเอง เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ไปประยุกต์ใช้ โอเค เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนมีสตินะครับทำข้อสอบของครูให้ได้ แล้วพบกันในเนื้อหาต่อไปหลังจากสอบกลางภาคเสร็จ นะครับ เด็กๆทุกคน อย่าลืมเคลียร์งานอะไรให้เรียบร้อยให้มันเป็นปัจจุบันนะครับ เป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ